เห็นไหม นี่ดิ เลี้ยงเข้าไป สะบัดโด่งๆ ทีนี้ครูปื้ม ครูปื้มมา ครูปื้มอยู่นี่ ครูปื้มช่วยหน่อย ทีนี้ให้บอลครูปื้ม ปึ้ง แล้ววิ่งเข้ามา รับบอล แล้วครูปื้มยื่นแขนมา เกี่ยว ปั้ง แล้วจ้ำยิง แต่เวลาสะบัด ปล่อยบอลเนียนๆ ไม่ต้องรีบปล่อย ปล่อยออกนิ้วกลาง สะบัดออกนิ้วกลางโด่งๆ นะครับ สะบัดออกนิ้วกลางโด่งๆ สะบัดออกนิ้วกลางโด่งๆ ไป เลี้ยงมือซ้ายเด้อ เยี่ยม บอลสองลูกดิ ยูใช้สองลูกดิ เออ ครูปื้มคืนให้เลย ครูปื้มคืนให้ เอาอย่างนี้ก็ได้ นี่